การปฏิบัติธรรมเพื่อการศึกษาชีวิต ศึกษาเรื่องของตัวเราเอง เราจะได้เข้าใจชีวิตรู้จักชีวิตของเรา ตามที่มันเป็นจริง การศึกษาชีวิต เราก็ต้องอาศัยเครื่องมือ สติสัมปชัญญะนี่แหละ เป็นเครื่องมือในการศึกษาชีวิต เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องเนี่ย เราต้อง ฝึกอุปนิสัยของเราเนี่ย ให้มีสติ หันกลับมาดูตัวเราเอง ต้องสร้างความเคยชินแบบใหม่ คือให้ย้อนมองดูตัวเองมากๆวันแต่ละวันที่ผ่านมาเนี่ย โดยสัญชาตญาณนะ เราไม่ค่อยมาดูตัวเราเอง เรามักจะดูแต่ผู้อื่น พูดก็พูดแต่เรื่องของผู้อื่น แม้แต่จะคิด เราก็คิดแต่เรื่องผู้อื่นเรื่อยๆบ่อยๆลืมดูจิตดูใจของเราว่ารู้สึกอย่างไร เมื่อกระทบอารมณ์ต่างๆเนี่ย คือเราสนใจแต่สิ่งข้างนอก บางทีใจเราก็เป็นทุกข์นะ มีความโศก มีความเศร้าก็ว่าลืมดูใจเรา น่าสงสารนะใจเราเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เราดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ย ใช้ชีวิตแบบมีสติ รู้ตัวอยู่เสมอๆจิตใจเราเนี่ย จะเป็นปกติ จะเบาๆว่างๆเป็นปกติจะไม่ค่อยเครียด ทุกข์ก็ลดน้อยลงไป อันที่จริงเนี่ย เราลองสังเกตดูจิตใจของเรา มันมีความทุกข์เพราะอะไร มีความเครียดเพราะอะไร จิตใจเราเนี่ยไม่เป็นปกติ เป็นเพราะอะไร มันมีเหตุ โดยเฉพาะ ความดิ้นรนทะยานอยากที่เรียกว่าตัณหา เนี่ยทำให้จิตใจเราเนี่ยผิดปกติไป อยากได้ อยากมี อยากเป็นเหมือนคนอื่นเขา อยากให้ บุคคลภายนอกเนี่ยได้อย่างใจเรา อยากจะเปลี่ยนจิตใจเขา ให้ได้อย่างใจเราอันนี้เป็นความดิ้นรนทะยานอยากนะ ทุกข์เกิดขึ้นแล้วในใจเราแต่เราอาจจะมองไม่เห็น อาจจะเป็นความอยากน้อยๆ เราจะมองไม่เห็น ทุกข์มันก่อตัวละ ในจิตใจเรา แต่ถ้าเราขาดสติ รู้ไม่ทันในอาการอยากเหล่านั้น ให้ความอยากที่มันดิ้นรนอยู่ในใจเนี่ย มันก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น เมื่อความอยากเพิ่มปริมาณมากขึ้น ความอยากจะมีกำลัง จนกลายเป็น ความยึดมั่นถือมั่น ที่ในภาษาธรรมก็เรียกว่าอุปาทานนั่นเอง ยึดมั่นถือมั่น คราวนี้ล่ะ มันเริ่มร้อนเริ่มแรงเริ่มทุกข์หนักขึ้น เพราะความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย จะต้องเอาให้ได้จะต้องทำให้ได้ จะต้อง ให้เขาเชื่อเราให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็รุนแรงมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ไม่ใช่ความอยากธรรมดาแล้ว เป็นความดิ้นรนที่ว่ายึดมั่นถือมั่น เป็นทั้งตัณหาเป็นทั้งอุปาทานเลย ใจเราก็ผิดปกติ เครียดเศร้าหมอง เนี่ยมันเป็นทุกข์แล้วในใจเรา ชีวิตเราเนี่ยที่มีปัญหามีความทุกข์เนี่ย ไม่เกินสองสิ่งเนี่ย คือความอยากและความยึดมั่นถือมั่น สังเกตดูที่ใจเรา ถ้าไม่มีความอยาก หรือไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ใจเราไม่เป็นทุกข์หรอก อันนี้เราจงมาดูที่เหตุตรงนี้นะที่ใจเรา ถ้ารู้จักยอมรับซะบ้างยอมรับเป็นเรื่องธรรมดาความอยากเนี่ย มันย่อมเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน แต่ถ้าเรามีสติ รู้ทันในความอยากซะก่อน อย่าให้มันแสดงตัวออกมาเขาเรียกว่าอะไรก่อตัวรุนแรงจนเป็นความยึดมั่นถือมั่น ความอยากมันก็จะหมดไปได้นะ ความอยากเราห้ามไม่ได้ แต่เราสามารถมีสติ รู้เท่าทันมันได้ อาจจะไม่เกิดพร้อมกันระหว่างความอยากกับสติ อาจจะเกิดความอยากก่อน แต่ถ้าเรารู้ทันในตอนนั้นแล้วก็ เราก็ทันเหมือนกันนะเรียกทันควันทันควันกับความอยากเลย อาจจะเป็นทุกข์น้อยไป เพราะฉะนั้น คนเราเนี่ยเป็นทุกข์เพราะขาดสติ ไม่รู้เท่าทันตามความเป็นจริง ที่มันเกิดขึ้นในใจเรา จึงเกิดความยึดมั่นถือมั่น เป็นทุกข์เพราะขาดสติ ปล่อยจิตปล่อยใจเราเนี่ย ให้เลื่อนลอยไปตามความอยาก เสร็จแล้วมันก็เป็นทุกข์ตามมา อันนี้คือสาเหตุนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกทุกข์มีอยู่ความดับทุกข์ก็มีเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องมีเครื่องมือในการศึกษาชีวิต เครื่องมือในการดับทุกข์ ก็ต้องอาศัยสติ สติเนี่ยเราจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นมาเองเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยทันกับเหตุการณ์นะ บางทีมันทุกข์ไปนานแล้ว สติจึงจะเกิดขึ้น เราอย่าไปรออย่างนั้นเลย สติเราต้อง รู้จักที่จะสร้างมันขึ้นมาบ้าง การสร้างนี่ไม่คิดเอานะ ธรรมะนี่คิดเอาไม่ได้หรอก เราต้องมีการปฏิบัติ มีเครื่องมือปฏิบัติ โดยอาศัยที่จะฝึกฝนบ่อยๆ มันเจริญสติบ่อยๆขยันรู้สึกตัวบ่อยๆการขยันรู้เนี่ย ต้องเรียกเป็นภาษาธรรมว่าเป็นการภาวนาก็ได้ ขยันรู้สึกตัวบ่อยๆเนืองๆอันนี้เป็นความเพียร การขยันรู้บ่อยๆเนี่ย เราจะเคยชินนะ มันเป็นการสร้างความเคยชินแบบใหม่ ที่จะรู้สึกตัวอยู่เสมอๆความเคยชินเนี่ยเมื่อมีขึ้นแล้วในจิตใจเราเนี่ย จะเกิดความเป็นเอง สติก็จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติใหม่ๆก็ต้อง ขยันรู้สึกตัวอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะสติเนี่ย หน้าที่ของเขาก็คือ ระลึกรู้ หรือระลึกได้ เมื่อมีสติระลึกได้ จิตใจเราก็ไม่เลื่อนลอยไปตามอารมณ์ต่างๆจิตไม่เลื่อนลอย เมื่อเรามีสติทำงานอะไรจิตใจก็ไม่เลื่อนลอย ขับรถก็ไม่เลื่อนลอยนะ จิตใจจะเป็นปกติ ถ้าไม่เลื่อนลอยแล้วจิตจะอยู่ที่ไหน อยู่กับปัจจุบัน อยู่ปัจจุบันที่กายที่มันกำลังเคลื่อนไหว มีสติรู้กายที่มันกำลังเคลื่อนไหว กำลังทำหน้าที่ กำลังเจริญสติ กายที่เคลื่อนไหว ถ้ามีสติตามรู้เมื่อไหร่แล้วก็ มันจะเป็นปัจจุบัน ใหม่ๆอาจจะตามรู้ก่อน ต่อไปเนี่ย มันจะไม่ตามรู้นะ จะรู้พร้อม กับกายที่เคลื่อนไหวเลย พอเคลื่อนไหวปั๊บสติก็รู้ทันที มันเป็นปัจจุบันที่สุดเลย ทำไมจิตใจเราจึงเลื่อนลอย เพราะเราไม่มีปัจจุบัน จิตมันเลื่อนออกจากปัจจุบัน แล้วมันก็ลอยไปตามอารมณ์หรือความคิดมันเลื่อนแล้วก็มันลอย ต้องมีสติแล้วก็สติจะช่วย ทำให้จิตใจเนี่ยไม่เลื่อนลอย รู้อยู่กับปัจจุบันอยู่ที่การเคลื่อนไหว กายที่เคลื่อนไหวนี่แหละเป็นปัจจุบันที่สุดเลย การนอนการนั่งการยืนการเดิน แต่ว่าเราไม่ได้รู้กายอย่างเดียวหรอก เมื่อสติมากขึ้นเนี่ยมันจะรู้ถึงจิตใจ ใจที่มันลอยไปแล้ว เราก็ตามรู้ได้ การตามรู้ใจรู้จิตเนี่ย มันจะรู้ทันทีไม่ได้หรอก มันจะไม่ค่อยปัจจุบันเนี่ยมันต้องเลื่อนไปนิดนึงก่อน แล้วสติค่อยรู้ มันคิดขึ้นมาก่อน เราจึงรู้มันเครียดไปก่อนเราจึงรู้ เราต้องตามรู้รู้ในความคิด จิตมันต้องหลงไปซะก่อน แล้วก็ตามรู้มัน รู้แบบทันควัน ใกล้ๆเลยควันเนี่ยมันไม่ห่างจากไฟหรอก เรารู้ไฟไม่ทันก็รู้ควันก็ยังดีนะ เรายังเห็นที่มาของควันได้ ถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่แล้ว ใจก็เลื่อนลอย ไม่อยู่กับปัจจุบัน หลงไปนานเท่าไหร่เราก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัว เพราะฉะนั้นสติเนี่ยสำคัญมาก ในชีวิตประจำวันของเรา เวลามีอารมณ์อะไรมากระทบ อารมณ์ดีก็ตามอารมณ์ไม่ดีก็ตาม ถ้ามีสติแล้วเนี่ยปลอดภัย สติเนี่ย ก็จะทำหน้าที่รู้เฉยๆรู้ตัวอยู่เฉยๆรู้ในอารมณ์ มีอารมณ์ดีมากระทบ จิตก็ไม่ได้ดีไปด้วยเพราะมีสติคุ้มครองไว้แต่รู้ ในอารมณ์ดี เมื่อเวลามีอารมณ์ไม่ดีมากระทบ จิตก็รู้ในอารมณ์ไม่ดี ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีไปด้วยนะ เพราะมีสติ ฉุดเอาไว้ จิตเราจะไม่ขึ้นไม่ลงตามอารมณ์ จะรู้เฉยๆไม่ขึ้นไม่ลงแต่เรารู้ อุปมาไม่อย่างกับว่า เรือที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ย เมื่อเขาทอดสมออยู่กลางแม่น้ำเขาจะไม่ไหลไปตามน้ำ เมื่อเวลาน้ำขึ้น เรือก็ไม่ไหลขึ้นไปด้วย มีสมอผูกไว้ เวลาน้ำลงเรือก็จะไม่ไหลลงไปตามน้ำเพราะมีสมอผูกไว้ เวลาน้ำขึ้น เรือ ก็จะหันหัวไปทางใต้ เพราะน้ำนี่ขึ้นมาจากใต้นะน้ำทะเลหนุนเนี่ย จะหันหัวไปทางใต้แต่ไม่ไหลขึ้นไปเพราะมีสมอผูกไว้ เมื่อเวลาน้ำลง เรือก็จะหันหัวไปทางเหนือเพราะน้ำต้องไหลมาทางเหนือแต่ไม่ไหลตามน้ำลงไปหรอกเพราะมีสมอผูกเอาไว้ สติก็เช่นเดียวกันเมื่อมีสติ จิตใจก็ไม่ขึ้นขึ้นลงลงฟุบฟุบแฟบแฟบตามอารมณ์ เพราะฉะนั้น สมอเนี่ย สามารถ ผูกเรือ ให้ไม่ไหลขึ้นไหลลงตามน้ำได้ฉันใด สติก็เปรียบเสมือนสมอชีวิต ที่จะผูกจิตผูกใจ ไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์ ได้ฉันนั้น